หลวงพ่อกวย ชุตินฺธโรวัดโคสิตารามอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทเดิมชื่อเด็กชายกวยปั้นสนเกิดเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2448 ปีมะเสงเป็นบุตรของนางต่วนนายตุ้ยเดชมาบิดาพาไปเรียนหนังสือวิชาภาษาขอมและบาลีกับหลวงปู่ขวดวัดบ้านแคเมื่อเรียนหนังสือจนแตกฉานแล้วบิดาก็ได้ส่งมาเรียนหนังสือที่โรงเรียนวัดพร้าวตดอนกำอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทภายหลังออกมาช่วยบิดามารดาทำไร่ไถนา เมื่อถึงวัยอุปสมบทท่านได้เปรยกับบิดามารดาว่าถ้าได้บวชจะบวชไม่สึกเมื่อท่านได้บวชเรียนบิดามารดาพาไปอุปสมบทที่วัดโบสถ์ตอโพงามอำเภอสรรคบุรี จังหวัด ชัยนาทมีฉายาว่าชุตินฺธโรแปลว่าโลกนี้มีแต่ความวุ่นวายของโลกหนักไปด้วยกิเลสตัณหาคือโลภโกรธหลงทั้งสิ้นถ้าท่านผู้ใดตัดกิเลสตัณหาได้ก็จะถึงซึ่งฝั่งพระนิพพานพระอุปัชฌาย์คือพระชัยนาถมุนีท่านถือคำสอนของหลวงปู่ขวดไม่ขอจัดงานบวชแห่ยิ่งใหญ่โดยถือคติจากหลวงปู่ขวดว่าพระเทศก็ต้องรู้จักเวลาผู้ศรัทธาก็ต้องรู้จักกำลังหลวงพ่อกวยมีชื่อเสียงด้านการเทศบางคนฟังนั่งร้องให้ชื่อเสียงการเทศของหลวงพ่อกวยจึงเป็นที่โด่งดังหลวงพ่อกวยยังไปเรียนวิชาการแพทย์กับหมอเขียนเป็นแพทย์แผนโบราณ ในสมัยนั้นมีไข้ทรพิษระบาดที่บ้านโคกช้างนอกจากนี้หลวงพ่อกวยยังได้เรียนปริยัติธรรมและวิปัสสนากรรมฐานกับหลวงพ่อศรีวัดพระปรางรวมถึงไปจำพรรษาอยู่วัดหนองตาแก้วตอโคกระช้างอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีอยู่1 พรรษาช่วงสงครามโลกครั้งที่2และสงครามอินโดจีนลูกศิษย์ลูกหานิยมมาให้หลวงพ่อกวยสักยันต์จึงมีชื่อเสียงโด่งดัง มากสำนักสักยันต์เปิดทั้งกลางวันกลางคืนหลังท่านมรณภาพลูกศิษย์ของท่านมีคาถาบูชาหลวงพ่อกวยท่องไว้ดังนี้ สุปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิอิติสุขโตชุตินฺธโรนะโมพุทธายะนะสิวังพรหมมามะอาอุอย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใคร เมื่อท่านได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดบ้านแคจึงได้หยุดการเปิดสำนักสักสร้างเครื่องรางของขลังได้รับความนิยมสูงได้แก่พระสมเด็จโปรกโพพระสมเด็จแหวกม่านมีดหมอตะกรุดผ้ายันเหรียญหลังยันหนุมานเหรียญรูปเหมือนหลังยันมงกุฎพระพุทธเจ้ารุ่นแรก